One. Hello, I am Oak.
สำหรับผมนะครับการสอนภาษาอังกฤษในยุคนี้ไม่ใช่แค่การสอนให้เด็กนักเรียนนะครับท่องจำแต่คำศัพท์หรือท่องจำแต่ไวยากรณ์ครับแต่มันคือการที่เราจะทำยังไงก็ได้ครับในฐานะครูที่จะส่งเสริมให้เด็กครับมีความกล้าที่จะใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันกล้าที่จะลองผิดลองถูกนั่นเองครับ ในคาบเรียนภาษาอังกฤษครับผมเริ่มจากการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการทางภาษาครับก็คือตัวไวยากรณ์ด้วยนวัตกรรม Grammar Flowchart ครับซึ่งเป็นการนำเอาผังงานมาใช้ช่วยให้เด็กนะครับสามารถมองเห็นโครงสร้างทางภาษาได้อย่างเป็นระบบครับจากสิ่งที่เด็กๆเคยสับสนครับพวกเขาก็จะเกิดความเข้าใจแล้วก็เกิดความมั่นใจครับว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวสำหรับเขาอีกต่อไปครับผมก็ต่อยอดความกล้าในการใช้ภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆผ่านกิจกรรมที่สนุกสนานครับอย่างเช่นการเล่นบอร์ดเกมแห่งการเรียนรู้ครับซึ่งเป็นบอร์ดเกมที่ผมออกแบบและพัฒนาขึ้นเพื่อเชื่อมโยงบริบทของจังหวัดชลบุรีและเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เข้ากับบทเรียนภาษาอังกฤษครับซึ่งในช่วงนี้ครับเด็กนักเรียนก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือในการสื่อสารจริงๆผ่านบรรยากาศที่สนุกสนานไม่ใช่เป็นเพียงแค่การท่องจำเพื่อนำไปสอบแค่นั้นครับเด็กๆก็จะเริ่มมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นสนุกกับการใช้ภาษาอังกฤษหลังจากนั้นครับผมก็จะพาพวกเขาครับเรียนรู้ผ่านกิจกรรม Project Based Learning ครับหรือเป็นการใช้โครงงานเป็นฐานที่จะเปิดโอกาสให้นักเรียนครับได้ทำงานเป็นกลุ่มโดยพวกเขาก็จะเลือกแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนของตนเองครับร่วมกันเขียนสคริปต์ภาษาอังกฤษแล้วก็ผลิตสื่อวิดีโอจริงโดยเด็กๆแต่ละกลุ่มนะครับอาจจะใช้เทคโนโลยีหรือ AI เป็นเพื่อนคู่คิดในการเรียนรู้หรือสร้างสรรค์ ผลงานของเขาได้เองครับและผลงานของเด็กๆนะครับแต่ละกลุ่มก็จะได้รับการเผยแพร่ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลที่เด็กๆเห็นว่าภาษาอังกฤษของพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวบ้านเกิดหรือชุมชนท้องถิ่นของพวกเขาให้กับผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ผมรู้สึกว่านะครับคาบเรียนภาษาอังกฤษของครูเกมนะคะไม่เหมือนการเรียนแบบเดิมๆนะครับเพราะว่าพวกเราได้พูดภาษาอังกฤษจริงได้เล่นเกมได้ทำกิจกรรมและได้ทำคลิปนำเสนอชุมชนของพวกเรานะครับตอนแรกนะครับผมรู้สึกกลัวว่าจะพูดผิดครับแต่คุณครูเกมบอกว่าผิดได้ลองได้ตอนนี้ผมก็เลยรู้สึกกล้าพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นครับและรู้สึกว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องไกลตัวของพวกเราอีกต่อไปครับ
สิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดไม่ใช่แค่การที่เด็กๆมีคะแนนสอบที่สูงขึ้นหรือพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นครับแต่คือการที่เราเห็นเด็กๆครับมีความกล้าที่จะใช้ภาษาอังกฤษกล้าลองผิดลองถูกกล้าคิดนอกกรอบและที่สำคัญก็คือการที่เราเห็นเด็กๆครับ ได้เห็นคุณค่าของชุมชนตนเองพร้อมๆกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษและเติบโตสู่โลกอนาคตได้อย่างมั่นใจนั่นเองครับ